ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ติวเกมมิ่งก็จะมารีวิวการปลดล็อกสกิลปืนทองนะฮะ สายฟรีอย่างผม เชื่อว่า การปลดล็อกนี่มันยากมากนะ ปลดล็อกสกิลปืน คือ ตัวนี้เลยนะ ตอนนี้ผมยังติดอยู่อีกประมาณ 4 ตัวนะ ผมก็จะปลดล็อกสกิลปืนทองให้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนปลดล็อกสกิลทองนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง ตัวเนี้ย สกิลตัวเนี้ย ผมว่ายากที่สุดแล้วนะ คือการนำปืนที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยอะ ไปยิง ผมว่ามันยากนะ เพราะว่า ปืนที่มันไม่ได้แต่งอะไรเลยอะไปยิง มันจะ คุมค่อนข้างยากนะ จะโดนศัตรูแต่ละ ตัวนี่โอ้โห ยากมากฮะสำหรับผมนะผมว่าลายนี้ยากที่สุด สำหรับสกิลอื่นนะผมปลดล็อกมาหมดแล้วนะก็จะเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว ก็จะปลดล็อกสกิลปืนทองให้ เดี๋ยวมาดูตอน ปลดล็อกกันเลยครับว่ามันจะ เป็นยังไง ผมว่าเชื่อว่าสายฟรีหลายๆท่านนะ ก็ คงต้องการเช่นเดียวกันกับผม แต่ว่าต้องขยันหน่อยนะ ถึงจะทำได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนปลดล็อก ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ ผมก็จะปลดล็อกสกิลปืนทองนะ ตอนนี้ยังขาดอีกแค่ 4 ตัวนะ ก็จะปลดล็อกไปละ
Take this time to warm up.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เราจะปลดล็อกในสกิลทองเนี่ยใน King Slayer นะ ก็เหลืออีก4ตัวนะเราก็จะปลดล็อกแล้ว ตัวนี้เราใจเย็นเลยนะ ไม่รีบเท่าไหร่
Enemy UAV overhead. Primary objective is to eliminate all targets. You've got gas moving in. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ตัวแรกนะ ตัวสองครับ
We have taken the lead. Dropping into the AO. Enemy UAV overhead.
ได้มา2ตัวแล้วครับ เหลืออีก2ตัวนะ
Enemy soldier incoming. We have lost the lead.
Ground team requesting flyover.
Copy. Advanced UAV on approach. Beginning radar sweep.
Enemy dropping into the AO.
Setting charge.
Enemy UAV overhead.
ตัวมาแล้ว
Stun out! Incoming!
Enemy UAV overhead.
โอ้ยปลด ล็อกพอดีครับ
Allied precision airstrike incoming. Beware.
ที่ปลดล็อกตัวสุดท้ายเลย
Allied UAV overhead.
เดี๋ยวผมจะพาไปดูการปลดล็อกสกิลปืนทอง ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ปลดล็อกได้ครบ ทุกสกิลแล้วนะ loadout ตัวนี้เป็น M4A นะที่ผมพยายามที่จะปลดล็อกอยู่ เนี่ยตัวสุดท้ายผมก็ปลดล็อกมาแล้ว เนี่ย110 ตัว แล้วก็มาดูสกิลทองเห็นไหมปลดล็อกมาแล้ว เนี่ย สวยทีเดียวครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ปลดล็อกมาแล้ว ถือว่าสวยนะครับทุกคน นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเข้าไปนะฮะ โอเคสำหรับสายฟรีก็ ต้องพยายามกันหน่อยฮะถึงจะได้ตัวนี้มา อันนี้ผมได้มาแล้ว ก็ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า